สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตำนานที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆของล้านนาเลยนะครับ เรื่องของปู่ละหึ่ง ยักษ์ที่เชื่อกันว่าเป็นคนสร้างแผ่นดินที่เราเหยียบกันอยู่นี่แหละครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าภูเขาแม่น้ำลำธารต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากหลักการทางธรณีวิทยาอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากฝีมือของบรรพบุรุษร่างยักษ์แค่ตนเดียว โลกเราจะหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ คำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ในตำนานของล้านนาเรานี่เองครับ เรื่องของปู่ละหึ่งครับผม บรรพบุรุษในตำนานของคนแถบลุ่มแม่น้ำโขง ที่เขาเชื่อกันว่า ท่านนี่แหละ คือคนที่สร้างภูมิประเทศที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เลย โอเค ก่อนที่เราจะไปตามรอยท่านกันแบบจริงจังทั่วล้านนาเนี่ย เรามาทำความรู้จักสเกลความใหญ่โตของท่านกันก่อนดีกว่า ลองนึกภาพตามนะครับว่าท่านจะตัวใหญ่ มหึมา ขนาดไหน เอาล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะ ภูเขาสูงๆที่เราเห็นกันเนี่ย ตำนานเขาว่ามันเป็นแค่ขี้ไถครับ แค่รอยดินจากคันไถของปู่ละหึ่งเท่านั้นเอง ส่วนพวกเกาะแก่งกลางแม่น้ำโขงนะหรอ อ๋อ แค่ก้อนดินที่ท่านทำตกไว้ ท่านเอาต้นไม้แบบใหญ่ยักษ์เลยนะ มาสานเป็นกระด้งใช้ และที่พีคที่สุดเลยก็คือ รูจมูกของท่านเนี่ยใหญ่เท่ากับถ้ำถ้ำหนึ่งเลยครับ พอจะเห็นภาพความใหญ่โตมโหฬารของท่านแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละเรามาเริ่มเดินทางตามรอยตำนานของท่านกันเลยดีกว่า จุดแรกที่เราจะไปกันก็คือที่เมืองเชียงของครับ ที่ที่เกิดอุบัติเหตุง่ายๆขึ้น แต่ผลลัพธ์ของมันเนี่ยกลับยิ่งใหญ่เกินคาดไปเลย เรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยปู่ละหึงกำลังหาบถ่านอยู่ครับ เป็นถ่านสองก้วยนะครับ ก้วยก็คือตะกร้าสานขนาดใหญ่ยักษ์นั่นแหละ ท่านใช้ไม้คานหาบ ซึ่งภาษาเหนือเขาจะเรียกว่าไม้การ แล้วในระหว่างที่กำลังเดินเดินอยู่นั่นเอง ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ไม้คานที่แบกน้ำหนักถ่านแบบมหาศาลอยู่เนี่ย มันหักดังเปาะเลยครับ และผลจากอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะล่ะครับ มันกลายเป็นที่มาของชื่อสถานที่ต่างๆ ที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะ ตรงที่ไม้การมันหักเนี่ย ก็เลยกลายเป็นชื่อเมืองการครับ ส่วนถ่านก๊วยแรกที่ตก กลายเป็นผาถ่านหลวง และก๊วยที่สองก็กลายเป็นโขดหินที่ท่าเรือ ชื่อผาถ่าน คือมันน่าทึ่งตรงที่ว่าหินแถวนั้นน่ะ มันมีสีดำๆคล้ายถ่านจริง ๆ ด้วย เอาละเดินทางกันต่อเลย จากเชียงของเราว้ามาที่จังหวัดแพร่กันบ้างครับ ตำนานของที่นี่เนี่ย มันจะไม่ได้มีแค่เรื่องสเกลใหญ่โตอย่างเดียวนะ แต่มันมีความดราม่า มีอารมณ์ความรู้สึกของคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องที่แพร่นี้มันจะซับซ้อนขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ คือมันเริ่มจากที่เจ้าพ่อพญาปานเนียเนี่ยไปอกหักจากเจ้าแม่นางแก้ว พออกหักปุ๊บก็โกรธจัดเลย ด้วยความแค้นก็เลยตั้งใจว่าจะไปหาบดินจากภูเขาของปู่ละหึ่ง เพื่อจะเอามาสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำยมซะเลย แต่ก็เหมือนเดิมครับ ด้วยน้ำหนักที่มันเยอะมากๆ ไม้คานก็เลยหักอีกแล้ว แล้วดินก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มนั่นน่ะ ก็ตกลงมากลายเป็นภูเขาผาตั้งที่เราเห็นกันอยู่กลางทุ่งนาทุกวันนี้นั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่าตำนานเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เล่านิทานสนุกๆนะ แต่มันมีคติสอนใจซ่อนอยู่ด้วย คือมันสอนว่าความโกรธเนี่ยมันทำให้คนเราขาดสติได้ แล้วก็ทำงานแบบไม่รอบคอบ ซึ่งเป็นข้อคิดที่แบบโห ใช้ได้ตลอดกาลจริง ๆ ไปกันต่อครับที่จุดหมายสุดท้ายของเราในการตามรอยปู่ละหึ่ง นั่นก็คือจังหวัดน่าน ซึ่งตำนานของที่นี่แหละครับ ที่จะมาให้คำตอบว่าทำไมภูมิประเทศของน่าน มันถึงได้แตกต่างจากที่อื่นแบบสุดๆไปเลย คือตำนานเขาเล่าแบบนี้ครับ ว่าปู่ละหึ่งเนี่ยท่านไปไถนาทั้งที่น่านแล้วก็ที่เชียงรายเลยนะ แต่ความต่างมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ที่เชียงรายเนี่ยท่านไถเสร็จปุ๊บก็คลาดดินต่อเลยจนเรียบกริบ มันก็เลยกลายเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการทำนา แต่ที่น่านนี่สิ ท่านไถเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลย ยังไม่ได้กลับมาคลาด ไอ้เจ้าก้อนขี้ไถมาหือมาพวกนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นภูเขาน้อยใหญ่เต็มไปหมดอย่างที่เราเห็นในจังหวัดน่านทุกวันนี้ไงล่ะครับ แล้วที่มันน่าทึ่งมากๆเลยก็คือตำนานเรื่องนี้เนี่ยมันดันไปตรงกับความจริงทางภูมิศาสตร์แบบเป๊ะๆเลยครับ เพราะว่าพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ย 87.20%เป็นภูเขาจริง ๆ ครับ ตำนานเรื่องนี้แหละครับ มันเลยช่วยอธิบายได้ดีเลยว่าทำไมน่านถึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การที่เมืองถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขา เหมือนมีกำแพงธรรมชาติปกป้องไว้เนี่ย มันก็เลยทำให้เมืองน่านยังคงความสงบ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ถูกความวุ่นวายจากข้างนอกเข้ามาง่าย ๆ เอาละ นอกจากเรื่องสเกลใหญ่ ๆ ระดับสร้างภูเขาสร้างเมืองแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องเล่าเล็กๆ น่ารักน่ารักบนตลกตลกด้วยนะ ซึ่งมันทำให้เราเห็นเลยว่าตำนานปู่ละหึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับชีวิตชาวบ้านมากๆเลย เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อแปลกหน่อยนะ ชื่อไอ้หน้าแข้งคม วันหนึ่งฝนตกหนักมาก เขาก็เลยมองหาที่หลบฝน แล้วก็ไปเจออะไรที่มันดูเหมือนถ้ำใหญ่ ๆ เขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหลบเลย พอเข้าไปข้างในแล้วมันก็หนาวใช่ไหมครับ เขาก็เลยไปหากิ่งไม้แถวๆนั้นแหละ มาก่อไฟ แต่ประเด็นคือ เขาไม่รู้เลยว่าที่ที่เข้าไปหลบฝนอยู่น่ะ มันคือรูจมูกของปู่ละหึ่งที่กำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ แล้วไอ้กิ่งไม้ที่เก็บมาทำฟืนน่ะ มันคือขนจมูกของท่านครับ ยังไม่พอแค่นั้นนะ ไอ้หน้าแข้งคม แกดันเอาพริกแห้งที่พกติดตัวมาเนี่ย ออกมาย่างไฟด้วยอีก ทีนี้แหละครับ ทั้งควันไฟ ทั้งกลิ่นฉุนของพริก มันก็เริ่มเข้าไปกวนจมูกของปู่ละหึ่งที่กำลังหลับอยู่ทำให้ท่านเริ่มรู้สึกแบบ คันจมูก ระคายเคืองมากๆ แล้วในที่สุดปู่ละหึ่งก็ทนไม่ไหว จามออกมาสุดเสียงเลยครับ ฮัดเชี่ยใหญ่ๆๆโอ้โห แรงจามที่มันมหาศาลขนาดนั้นน่ะ ก็เลยเป่าให้ไอ้หน้าแข้งคมกระเด็นปลิวออกมาจากรูจมูกเลย ตกลงมาเสียชีวิต กลายเป็นเรื่องเล่าที่แบบ ทั้งน่ากลัวแล้วก็ทั้งตลกไปในเวลาเดียวกัน จากการที่เราได้ตามรอยปู่ละหึงกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยนะคะว่าตำนานมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆไปวันๆ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่คนสมัยก่อนเขาใช้สร้างความหมายให้กับโลกรอบตัว ตั้งแต่การตั้งชื่อเมืองกาญจน์ที่มาจากไม้คานที่หัก ไปจนถึงการอธิบายว่าทำไมผาตั้งถึงเกิดขึ้นมาจากความโกรธ หรือทำไมน่านถึงมีแต่ภูเขา เรื่องราวพวกนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับแผ่นดินที่เขาเกิดและอาศัยอยู่ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูครับว่า แล้วในพื้นที่ในท้องถิ่นที่แต่ละคนอยู่ล่ะครับ มีตำนานหรือมีเรื่องเล่าอะไรที่ใช้อธิบายที่มาของภูเขา แม่น้ำหรือสถานที่ต่างๆ รอบตัวบ้างไหม ลองไปค้นๆดูกันนะครับ เรื่องราวพวกนี้อาจจะซ่อนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ